อ่านออกบ่น้อ
เอาจับหนังสือโชว์เลยจักออกว่าออก เอาเอานี่เอาปิงปิงเนี่ยเอาปิงปิงนี่มีพ่อพ่อนี่นะ
อืม
โอ้โอ้เอาเอ้ย
อ่าเก่งแต่ว่า
หนู
หน
เออหนู
ู
หมา
หมา
ไม่
มือ
เออห้องห้อง
หมาร้องยังไง
อืมอืม
เล็บ
อืมเล็บ
มือ
เล็บมือ เออเห็นไหมพ่อ เขาอ่านได้
ไก่
เออกระจาย
เออ แมวแมวร้องยังไง แมวแมวหมาร้องยังไงหมาร้องยังไง
เอาคนละเล่มคนละเล่มลูกคนละเล่มอ่านให้พ่อฟังอ่ะ พ่อออกมาโอเคอะไร
นั่น
เสียงพ่อเห็น
น้องเพชรน้องเพชร ไหนน้องเพชรเอามาดูหน่อย
โอ้ย หนังสือมันตีควายจะเห็นลูกจะเห็นจะเห็น จะเห็นอย่าทำพี่ลูกไม่เอา
เป็นอย่างไปเฮ็ดไปเฮ็ดจังสั่น หืม
นั่นแหละอืมอ่ะแย่งกันแย่งพอกันนิดว่ามันอย่างนี้แต่คืออยากอยากโชว์ทั้งสองก็โชว์เลยลูกใครอยากโชว์เลยอย่าเพิ่งออกไปนะน้อยนะตาน้อยนะอยู่ข้างนอกอ่ะ
อืม
ตาน้อยอยู่ข้างนอก เออเนี่ยเนี่ยอยากพูดกับพ่อก่อน เนี่ยเห็นไหม ไหม
ฝนตกบ่ล่ะแม่
พ่อก็ตก นั่นแหละมันมีตาน้อยอยู่ข้างนอก
อืม <laughs>
ตาน้อยอยู่ข้างนอก
พ่อกินก๋วยจั๊บอยู่พังโคน
หนาวไหมฝนตกไหมพ่อ
บ่ตกครับแต่ว่าก็ครึมครึม
อืมฝนไม่ตกเลย
คิดคิดถึงคิดถึงไหม
ไหม อืม เออคิดถึงไหม
คิด
คิดถึง
คิดคิดถึงไหม อันนี้ธรรมดา
อ่ะ
นะธรรมดาก็ได้บอกหลาย
อ่า
โอเคเดี๋ยวพ่อกินข้าวก่อนเด้อ
เดี๋ยวเราจะมา แต่ง
หมา
ของหมอไหนพ่อ
พ่อ พ่อกิน
หมอฉีดฉีดตรงไหนอะคะ
กินข้าว
โอ้ยพ่อกินข้าว
พ่อกินข้าว
อืม
หมอฉีดยาพอย
หมอฉีดยา
หมอฉีดยา
<laughs> นะอาร์ตอาร์ตเห็นอาร์ตป่ะ
มาดูนะคะ
ใคร
คนนี้คนนี้
คนนี้ค่ะ
คนนี้
อาจ๋า
อืม เสียงแก้ว
<laughs> หนังบอย
อาจารย์
อาจ๋า
จ๋า จ๋า
เอ้า
อาจ๋า
พ่อพ่อจ๋า
เออ
ข้าวลูก อากินข้าวอร่อยไหมคะ
มากินข้าวเร็ว
กินก๋วยจั๊บ
โอ๊ย โอ๊ยพ่อใส่แว่นตา พ่อใส่แว่นตา ว้าย
กอดหน่อยกอดหน่อย กอดหน่อยกอดเออ
พ่อจ๋าไม่เหมือน
โอ้กอดเลยลูกเอาน้องเพชรกอดหน่อยลูกกอดพ่อ
เพชรกอดหน่อยเพชรกอดหน่อย
กอดพ่อ โอ้มันสนุกอะ อุ้ยใครอุ้ยใคร
เอาไทยอาร์ตนมอาร์ต
แม่นมอ่ะ